คลิปนี้สำหรับคนที่มีถุงใต้ตา มีเหนียงช่วงปีใหม่นี้ ใครกินสารปรุงรสมาบ้างกินเค็มเยอะใช่ไหมมาดูกัน วันนี้เป็นซุปหัวไชเท้านะคะ เนื่องจากวิดาทานมังสวิรัติวันนี้ก็เลยไม่มีเนื้อสัตว์นะอ่าแต่ว่าเราสามารถต้มไว้แล้วว่าเพิ่มเนื้อสัตว์พรุ่งนี้ได้นะคะอ่ะหัวไชเท้าสามหัวนี่เลย เดี๋ยวเราจะมาปอกกันนะคะ แล้วก็วันนี้ได้เห็ดใส่เห็ดได้ด้วยทุกคน เราจะได้กินโปรตีนได้ด้วย อันนี้เป็นเห็ดแชมปิญยองขาว <laughs> ชื่ออ่านยากนิดนึง แชมปิญองขาว โอเคไหม คล้ายๆเห็ดฟางเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างนะ แล้วก็หั่นครึ่ง แล้วก็มีขึ้นช่ายกับต้นหอมนะคะ อ่า ในน้ำซุปก็ใส่กระเทียมกับพริกไทย ใส่เลยปรุงเลยปรุงเลย กระเทียมกับพริกไทยนะคะ จริงๆต้องมีรากผักชีด้วย ผักชีหาไม่ได้นะวันนี้ อ๋อเอาแค่นี้พอนะคะ ให้พอน้ำหอมๆพอแล้ว เราจะปอกหัวไชเท้ากัน เนื่องจากหัวไชเท้าเราลูกใหญ่มากนะคะ วันนี้เราจะต้มแค่หนึ่งลูกก่อนแล้วก็เก็บไว้นะ เอามาเพิ่มเติมได้นะคะ มาเดี๋ยวเราจะหั่นกันนะ พี่ดาก็จะหั่นแบบธรรมดามากๆนะคะ ก็คือหั่นแบบนี้เลยนี่ ถ้าไม่มีหัวไชเท้าให้ใช้เป็นแฟงนะ ก็หั่นเป็นสองชิ้นแบบนี้ พี่ดาหั่นเป็นสองชิ้นแบบนี้เพราะว่าเป็นคนชอบทานแบบผักชิ้นใหญ่ๆนะคะ เราเริ่มเลยตั้งน้ำนะ พอประมาณเลยพี่ดาชอบทานน้ำซุปมากๆ เราใส่พวกเนื้อสัตว์ลงไปได้ บางทีเราอาจจะใส่น่องไก่เล็กหรือว่าอกไก่ได้หมดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาล้างเห็ดกันด้วยเนาะ หั่นเห็ดแบบนี้นะคะ เห็ดจะไว้ต้มยำด้วยใส่นิดหน่อยพอ วันนี้ใช้มาตานะแว่น พอเปิด มันจะมีควันเข้าเห็นปะ เราต้องป้องกันดวงตาเราด้วยนะ หลายอย่างสอนเยอะมาก มาค่ะน้ำเดือดแล้วใส่อะไรก่อนนะ การที่เราจะดูดเค็มนะ ใส่ได้แค่รากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยเนาะ ใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ พริกไทยนี่ช่วยเราได้เยอะมากทุกคน ต้มเลยค่ะหัวไชเท้าแล้วก็เห็ด เมื่อถุงใต้ตาลดแล้วเราก็ต้องข้อควรระวังก็คืออย่าให้ผิวเราเหี่ยวหย่อนคล้อย เราต้องกินไข่ไปด้วย ดื่มน้ำให้เยอะด้วย รวมถึงเลือกผลิตภัณฑ์ที่ไม่ทำให้หนังตาเหี่ยวนะคะ นี่เลยค่ะ สบู่ดาราดามาลาไคโซป ทำไมต้องฟอกสบู่ก้อนนี้รอรู้ไหม เพราะว่าเขามีว่านหางจระเข้จะทำให้ ถุงใต้ตาที่ยุบลงหรือว่าเหนียงที่ยุบลงนั้น ผิวบริเวณนั้นไม่เหี่ยวและไม่หย่อนคล้อยนะคะ ใช้เลยนะอ่าอยู่ในตะกร้าแล้ว วันนี้หัวไชเท้าพี่ดาด้าก็จะทานกับข้าวกล้องนะคะ ตัดน้ำตาลด้วยนะทำไมหลายอย่างจังย้อนดูคลิปได้นะ มีเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ก็ทำหัวไชเท้าให้ดูนะว่าออกไปใช้ชีวิตมาแล้ว เราก็กลับมาทำรูทีนของเราที่บ้านแบบนี้นะคะ ส่วนใครกินเนื้อสัตว์ก็สามารถใส่เนื้อสัตว์ลงไปได้ก่อนที่จะใส่หัวไชเท้านะ แต่ว่าไม่มีไขมันนะคะ ไม่ใส่ไขมันแล้วก็ไม่ปรุงรสนะอ่ะหัวไชเท้าก็ทานทั้งวันเลยได้นะคะ ทานน้ำซุปได้เพราะว่าไม่มีสารปรุงรสนะ สารปรุงรสคืออะไร พวกผงชูต่างๆ พวกรสที่มันแบบว่า รสจัดๆต่างๆนะคะอ่ะแล้วก็มีอะไรอีกซอสซีอิ๊วนะคะรวมถึงเกลือขาวเนี่ยพวกนี้โซเดียมสูงนะคะการที่เรามีถุงใต้ตานั้นมันเกิดจากอาการของการบวมน้ำด้วยนะโอเคไหมถ้าเป็นอยู่ลองทำทานดูนะคะเราก็ใส่ผักที่เราชอบได้นะคะพี่ดาก็เป็นต้นหอมกับขึ้นช่ายเนาะเชื่อไหมว่าอย่างเงี้ยทานหมดคนเดียว เพราะว่าชอบกินพวกซุปพวกนี้มากๆแล้วก็ทำเองด้วยนะ มันก็จะปลอดเรื่องสารปรุงรสนะคะสำคัญคือที่บวมมันก็จะลดลงด้วยปัญหาเก่าต้องไม่เพิ่มแล้วปัญหาใหม่ต้องไม่เอามานะว้าวเสร็จแล้วค่ะ นี่น้ำซุปที่เราทำเองนะคะหัวไชเท้าจะช่วยดูดเค็มให้เราถุงใต้ตายุบแล้วก็อย่าปล่อยให้ถุงใต้ตานั้นเหี่ยวนะคะล้างหน้ารอเลยค่ะดาราดามาลาไคโซป ตาจะได้ไม่เหี่ยวนะคะเอาไปทำดูได้ผลยังไงทักมาบอกพี่ดาด้าด้วยค่ะไปแล้วเดี๋ยวไปกินน้ำซุปก่อนบ๊ายบาย